สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาสร้างนะคะในส่วนของตัวข้อความนะคะด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะคะข้อความตรงนี้ครูก็จะมีมาให้ทั้งสองแบบด้วยกันนะคะเขาบอกว่าการที่เราดีไซน์ข้อความนะคะข้อความที่ดีเนี่ยจะสามารถสะกดคนดูได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวข้อความเองหรือว่าลักษณะของการดีไซน์นะคะตรงนี้นักเรียนก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ให้เข้ากับงานที่นักเรียนจะสามารถนำเสนอได้อย่างเช่น นำไปทำปกคลิปนะคะหรือทำในเรื่องของตัวหัวข้อก็ได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวเรามาสร้างกันค่ะเมื่อเราเปิดหน้างานขึ้นมานะคะขนาดของหน้างานอันนี้นะคะก็คือ 1920 นะคะคูณด้วย 1080 พิกเซลนะคะเมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์ข้อความเลยนะคะข้อความแรกที่ครูจะพิมพ์ก็คือคำว่าสตรีวิทย์นะคะ โอเคนะคะแล้วก็รูปแบบฟอนต์ที่จะใช้นะคะจะใช้ข้อความหรือว่าฟอนต์เนี่ยที่เป็นลักษณะของตัววัดนิดนึงนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะเลือกได้เนาะว่าจะใช้ฟอนต์แบบไหนแล้วแต่ดีไซน์เลยนะคะแล้วก็ขนาดข้อความนะคะ font size ตรงนี้นะคะเขาจะใส่มาเป็นแค่ 72 นะคะสูงสุดเนาะนักเรียนสามารถเพิ่มได้นะคะหรือเราอาจจะมาคลิกทางด้านนี้ก็ได้คลิกค้างแล้วก็ลากแบบนี้เลยนะคะได้หมดนะคะ โอเคนะคะถัดไปนะคะเดี๋ยวจะใส่พื้นหลังหรือใส่สีให้กับข้อความนะคะเราจะใช้คำสั่งไปที่ Windows นะคะแล้วก็เลือกตัว Appearance ตรงด้านนี้นะคะจากนั้นนะหนูไปคลิกคำสั่ง Add New Stroke ขึ้นมานะคะตรงนี้นะคะ Stroke เป็นสีดำนะคะส่วน Fill เป็นสีขาวหรือว่า Fill ตัวนี้ยังไม่ได้มีเลยนะคะให้เราเปลี่ยนนะเป็น Fill ที่เราต้องการเนาะ นี่คือเป็นสีส้มนะคะแล้วก็ Stroke ครูเป็นสีดำแล้วกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้เนาะเปลี่ยนสีเหลืองแล้วกันนะคะอันนี้สังเกตว่า stroke ตรงนี้นะคะถ้าเราเพิ่มเข้าไปเรื่อยนะคะมันจะไปทับกับพื้นที่นะคะพื้นที่ของ fill นะคะให้นักเรียนย้าย stroke ลงมาด้านล่างนะคะเวลาย้ายก็คลิกค้างแล้วก็ลากลงมา ถือว่าจะมายากเหมือนกันเนาะ คลิกหา fill เข้าไปโอเคนะคะประมาณนี้เนาะ นะคะ ถัดไปนะคะจะทำการ duplicate หรือว่า copy นะคะกดที่ตัว alternate ค้างไว้นะคะแล้วก็ลากข้อความลงมานะคะขออนุญาตซ่อนตรงนี้ก่อนนะคะส่วนข้อความนี้นะคะเราจะทำให้เขาเป็นพื้นหลังนะคะก็คือเหมือนเป็นเงานะคะ ทำยังไงนะคะก็จะ ใช้ตัว appearance นะคะแล้วก็ปรับนะคะปรับ fill กับ stroke เขานะคะ ตรงนี้ขอเป็นสีเขียวนะคะ ตรงนี้ขอเส้น stroke ไม่เอาเลยเนาะ เราก็จะย้ายเข้าไปไว้ด้านหลังนะคะ ก็คลิกขวานะคะ arrange ตรงนี้แล้วก็ send to back นะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเนาะเราจะใส่เส้นขอบนะคะหรือว่าเส้นเงานะคะก็จะใช้คำสั่ง pen tool นะคะ pen tool ตรงด้านนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาต ไม่ใช้สี fill นะคะแต่ว่าให้เป็นสีเส้นแทนนะคะ ขอเป็นสีดำก่อนเนาะนะคะ เครื่องมือ pen tool นะคะถามว่าใช้ยังไงนะคะเราคลิกจุดเริ่มต้น1ครั้งนะคะแล้วก็จุดสิ้นสุด1ครั้งนะคะจุดนี้อย่าเพิ่งปล่อยนะคะลากกดเมาส์ค้างไว้นะคะแล้วก็ใช้เมาส์เนี่ยนะคะเคลื่อนย้ายไปเรื่อยนะคะประมาณนี้นักเรียนก็จะได้เส้นลักษณะประมาณนี้นะคะลองดูนะคะ ตรงนี้ครูขอเป็นสีขาว แล้วก็ pen tool นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ ก็ลองทำดูนะคะซึ่งทำวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเนาะ นะคะสมมติว่าครูทำครบทำให้ครบเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวบอกเลยว่าจะทำแบบไม่ครบเหมือนครูเนาะเดี๋ยวทำให้ครบนะคะ ก็ทำให้ครบตัวอักษรเลยนะคะ พยายามตกแต่งให้สวยงามเนาะเพราะว่าตรงนี้มีคะแนนนะนักเรียนนะ นะคะตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะไม่ปล่อยเมาส์นะคะตัวสุดท้ายเราจะใช้คำสั่ง select นะคะเพื่อที่จะทำการเลือกนะคะเลือกเส้นที่เราทำการวาดไว้นะคะโดยที่เราไม่ต้องไปคลิกทีละเส้นนะคะก็ไปที่คำสั่ง select นะคะแซมแล้วก็ใช้คำสั่งนะคะ stroke นะที่เป็นน้ำหนักค่าเท่ากันเนาะ ประมาณนี้นะคะตรงนี้เราก็สามารถจะเพิ่มเส้น stroke ได้ก็คือความหนาของ stroke นะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นดีไซน์หรือว่าลักษณะ ตัวเส้นนะคะเราต้องการให้เขาแบบมีความแหลมตอนปลายก็ได้นะคะเราก็ลองเลือกดูนะคะ ลองเลือกได้หมดเลยนะคะประมาณนี้เนาะลองหนึ่งก็ลองเลือกดูนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะด้านล่างตรงนี้นะคะใต้ข้อความนะคะหรือว่า ด้านเงานะเงาด้านล่างนะตรงนี้เราก็จะใส่ที่เป็นลักษณะของสีเข้มนิดนึงนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าเปลี่ยนโทนสีนะคะ นะแล้วเราก็ใช้ select นะคะเหมือนเดิม นี่ก็แล้วแต่ดีไซน์ของนักเรียนเนาะนะคะ เราเสร็จ1ข้อความแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างข้อความที่2กันเลยนะคะเราก็จะไปใช้คำสั่ง type to นะคะแล้วก็ พิมพ์ข้อความนะคะ ครูขออนุญาตใส่เป็น motion แล้วกันเนาะ ตัวนี้ขอขยายข้อความนะคะ เปลี่ยน นี่ก็เปลี่ยนรูปแบบข้อความนะคะแล้วก็ทำการขยาย แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะใส่ตัวสีนะคะ stroke หรือ fill นะคะไปที่คำสั่ง Windows นะคะแล้วก็เลือกนะคะเลือกคำสั่ง Appearance ได้เลยนะคะเราก็จะ add new stroke ขึ้นมานะคะเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเดิมตรงนี้ขั้นตอนเดิม ตรงนี้ก็ขออนุญาตใส่เป็นสีขาวไว้ก่อนนะคะหรือนักเรียนอาจจะใส่สีของตัวเองไว้ก็ได้นะคะ นะ stroke ตรงนี้นะคะเป็นสีดำ ใส่ไปเลยนะหนาเลยนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนถัดไปนะคะครูก็จะนะคะ copy นะคะ copy เขาออกมานะคะ duplicate ออกมาได้เลย ขออนุญาตหมุนตะแคงข้อความนิดนึงนะจะได้แบบมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ โอเคนะคะนี้ก็นักเรียนลองกะประมาณดูได้นะคะกะประมาณดูนะคะนี้เป็นขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะให้เราคุมเลือกนะคะทั้งสองข้อความเลยนะคะจากนั้นไปใช้คำสั่ง object นะคะแล้วก็คำสั่ง blend นะคะ blend ตรงนี้แล้วก็ไปที่ make นะคะสังเกตว่าจะได้ข้อความมาอีกหนึ่งข้อความซึ่งจะอยู่ตรงกลางนะคะ ถัดไปนะคะ object เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ blend เหมือนเดิมนะคะ blend option นะคะคลิกเข้าไปนะคะตรงด้านนี้นะคะให้เราเปลี่ยนจากคำว่า smooth color นะคะให้เป็นตัวที่2เลยนะคะ specify นะคะ step ตัวด้านนี้นะคะคลิกคำสั่ง preview เพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงเนาะนะคะตรงนี้นะคะเป็น1อยู่นะคะนักเรียนสามารถจะใช้คีย์บอร์ดนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ คลิกเพิ่มเข้าไปเลยนะเพิ่มจนกว่าเขาจะ smooth สังเกตไหมนะคะ ค่อยค่อยเพิ่มจนกว่าจะมีความ smooth หรือว่าเรียงสวยนะคะ โอเคเรียงเอ่ยอีกนิดนึง นะคะแล้วเราก็คลิกโอเคเลยเมื่อได้ข้อความที่แบบว่าเฮ้ยพอใจเราแล้วนะคะคลิกโอเคได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะใส่สีนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นการใส่สีที่เป็นไล่ step นะโทนสีออกมานะคะเป็นไล่โทนสีเนาะครูก็จะใช้ เดี๋ยวขออนุญาตคลิกเลือกนะคะพื้นที่ด้านใน นะตรงนี้นะคะ fill ที่เราเป็นสีขาวอยู่เนาะนะคะเราก็ คลิกเข้าไปนะคะแล้วก็เลือกนะคะที่เป็น gradient นะคะที่เป็น black and white นะคะหรือ white and black นั่นเองพูดกลับกันซะแล้วครูนะคะแล้วก็มาใช้คำสั่ง gradient ด้านนี้นะคะ อันนี้ขอซ่อนไปก่อนคลิก gradient นะคะเราจะได้ แบบนี้เลยนะคะเราสามารถจะคลิกเลือกนะคะหรือว่าคลิกไล่โทนสีได้นะคะจากนั้นนะคะสีที่เราจะนำมาใส่ได้ยังไงนะคะกดตรงนี้ได้เลยนะตุ่มดำๆตรงนี้นะคะคลิกเข้าไป นะคะเราก็เลือกนะคะ สมมติครูใช้แบบโทนสว่างเลยแล้วกัน นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะสามารถที่จะปรับได้ว่าเฮ้ยต้องการให้มีความสว่างแค่ไหนหรือว่าต้องการให้ไล่โทนสีหรือโทนมืดเนี่ยนะคะไปสูงประมาณไหนนะเนี่ยก็ลองสามารถที่จะปรับได้นะคะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อความที่2นะคะเนี่ยก็ลองไป apply ดูนะคะสำหรับในการสร้างงานชิ้นถัดไปนะคะอันนี้ก็ฝากนักเรียนไว้ด้วยนะคะข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค นะคะนี่ก็ลองไปสร้างดูเนาะนะคะสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะตรงนี้สามารถจะนำไปประยุกต์นะคะใช้งานได้นะคะได้หลากหลายเลยอย่างเช่นเป็นปกคลิปนะคะหรือว่าเป็นหัวข้อนะคะหัวข้อในการที่จะทำเป็น mind mapping หรือว่าทำเป็นพวกอินโฟกราฟิกนะคะสามารถจะนำไปใช้ได้นะคะ